สำนักงานการศึกษาเอกชนอำเภอเมืองยะลา เป็นองค์กรหนึ่ง มีหน้าที่ส่งเสริมสนับสนุน กำกับ ดูแล เร่งรัด นิเทศ และติดตามการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของโรงเรียนเอกชนในระบบ โรงเรียนเอกชนนอกระบบ สถาบันศึกษาปอเนาะ และศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดีกา ตามภารกิจที่ได้รับมอบหมายจากสำนักงานการศึกษาเอกชนจังหวัดยะลา สังกัดคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน โดยยึดแนว นโยบายและยุทธศาสตร์การพัฒนาคุณภาพของกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานการศึกษาเอกชนอำเภอเมืองยะลา ได้รับจัดสรรงบประมาณ รายจ่ายประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 งบเงินอุดหนุน รายการเงินอุดหนุนศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดีกา 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้ เพื่อดำเนินการนิเทศติดตามและสัมมนา ฝึกอบรม ศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดีกา และในปีงบประมาณ 2567 นี้ เราได้ดำเนินการโครงการนิเทศติดตามการบริหารจัดการ ศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดีกา ครอบคลุมเป้าหมายทั้งหมด 96 แห่ง ผ่านกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมที่ 1 ประชุมชี้แจงผู้บริหารศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดีกา เพื่อชี้แจงทำความเข้าใจถึงกระบวนการนิเทศติดตาม และเป็นการเตรียมความพร้อมในการรับการนิเทศของศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดีกา กิจกรรมที่ 2 ประชุมคณะกรรมการนิเทศ เพื่อชี้แจงทำความเข้าใจถึงเครื่องมือที่จะใช้ในการนิเทศ รวมถึงการกำหนดรูปแบบวิธีการในการดำเนินการนิเทศ แก่คณะกรรมการนิเทศ กิจกรรมที่ 3 ดำเนินการนิเทศติดตาม ศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดีกา ในสังกัดสำนักงานการศึกษาเอกชนอำเภอเมืองยะลา ตามกลุ่มเป้าหมายที่กำหนด โดยใช้เครื่องมือการนิเทศของสำนักงานการศึกษาเอกชนจังหวัดยะลา กิจกรรมที่ 4 ประชุมสรุปผลและมอบรางวัล การประชุมสรุปผลและมอบรางวัล เป็นเวทีการมอบรางวัล เพื่อเชิดชูเกียรติแก่ศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดีกา ที่มีผลการดำเนินงานดีเด่น โดยผลการดำเนินงานการนิเทศปีพ.ศ. 2567 นี้แยกเป็นรายด้านดังนี้ ด้านที่ 1 การจัดการเรียนรู้ ผลการดำเนินการนิเทศ มีศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดีกาอยู่ในระดับดีจำนวน 47 แห่ง คิดเป็นร้อยละ 48 และศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดีกาอยู่ในระดับปรับปรุงจำนวน 49 แห่ง คิดเป็นร้อยละ 52 ด้านที่ 2 การวัดผลและประเมินผล ผลการดำเนินงานนิเทศ มีศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดีกาอยู่ในระดับดีจำนวน 56 แห่ง คิดเป็นร้อยละ 58 และศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดีกาอยู่ในระดับปรับปรุงจำนวน 40 แห่ง คิดเป็นร้อยละ 42 ด้านที่ 3 การบริหารงานบุคคล ผลการดำเนินการนิเทศ มีศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดีกาอยู่ในระดับดีเยี่ยมจำนวน 7 แห่ง คิดเป็นร้อยละ 7 มีศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดีกาอยู่ในระดับดีจำนวน 55 แห่ง คิดเป็นร้อยละ 57 และศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดีกาอยู่ในระดับปรับปรุงจำนวน 34 แห่ง คิดเป็นร้อยละ 36 ด้านที่ 4 การเบิกจ่ายเงินอุดหนุน ผลการดำเนินการนิเทศ มีศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดีกาอยู่ในระดับดีเยี่ยมจำนวน 23 แห่ง คิดเป็นร้อยละ 24 มีศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิด ตาดีกาอยู่ในระดับดีจำนวน 65 แห่ง คิดเป็นร้อยละ 67 และศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิด ตาดีกาอยู่ในระดับปรับปรุงจำนวน 8 แห่ง คิดเป็นร้อยละ 9 ด้านที่ 5 ด้านอื่นๆ การดำเนินการตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ ผลการดำเนินงาน มีศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดีกาอยู่ในระดับดีเยี่ยมจำนวน 4 แห่ง คิดเป็นร้อยละ 4 มีศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดีกาอยู่ในระดับดีจำนวน 59 แห่ง คิดเป็นร้อยละ 61 และมีศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดีกาอยู่ในระดับปรับปรุงจำนวน 33 แห่ง คิดเป็นร้อยละ สรุปผลการดำเนินการ นิเทศภาพรวมทั้ง 5 ด้าน มีศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดีกา ที่มีผลการดำเนินงานดีเด่นอยู่ในระดับดีจำนวน 65 แห่ง คิดเป็นร้อยละ 67 และผลการดำเนินงานอยู่ในระดับปรับปรุงจำนวน 31 แห่ง คิดเป็นร้อยละ 33 สำนักงานการศึกษาเอกชนอำเภอเมืองยะลา ขอขอบคุณ ผู้บริหาร ผู้สอน นักเรียน และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน ที่ให้การต้อนรับและให้ความร่วมมือในการดำเนินการนิเทศติดตามการบริหารจัดการของศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดีกาในครั้งนี้ และกิจกรรมต่างๆ ของสำนักงานการศึกษาเอกชนอำเภอเมืองยะลาด้วยดีตลอดมา